สวัสดีครับผมวันนี้พบกับAUTOนะครับผม วันนี้เรามีเกมใหม่มาแนะนำนะครับคือเกม BLECH เทพมรณะนะครับ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เลยนะครับ ผมก็อัดคลิปมาให้ดูนะครับเกมก็จะตัวเกมหน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ กดเริ่มเกมไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ เราเข้ามาในเกมแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ฮะ จริงๆอ่ะตอนเริ่มแรกเรายังไม่เป็นประมาณนี้ก่อนนะฮะจะเหลือน้อยๆก่อนนะฮะ ให้เราต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเปิดมาเราสามารถ เปิดมาเราจะเป็นอิจิโกะตัวอิจิโกะก่อนนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกพื้นหลังได้ว่าเราจะเอาเป็นพื้นหลังอะไรนะฮะ จะเอาพื้นหลังอันนี้คือแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับตัวละครเรานะฮะ ถ้าเรา
消えてしまうのに形見の一つも残してくれない。
Login 7 วันนะมันจะแจกตัวนี้มานะแต่ตอนนี้มันยังไม่ครบ 7 วันทีนะฮะ
そういうところが嫌いだった。
ถ้า login ครบ7 วันมันจะแจกตัวนี้มานะฮะ นี่ถ้า login 7 วันจะแจกโทชิโร่มานะฮะ ถ้า login 2 วันวันที่2ก็จะได้ตัวนี้มานะฮะ
消えてしまうのに
มาสึโมโตะนะฮะ
形見の一つも残してくれない。
ถ้าเราสุ่มด้วยไอ้เนี่ย
あんたの。
สุ่มได้เนี่ย นี่นะถ้าเราสุ่มด้วยสิ่งนี้นะ เป็นเนี่ยไปที่อัญเชิญ ถ้าเราสุ่มด้วยตัวเนี้ย10 ครั้งคือ 2,160 ไอผมขอเรียกเป็นเพชรแล้วกันนะฮะ ผมขออนุญาตเรียกสีนี้เป็นเพชรนะฮะ คือเราต้องใช้ 2,160 เพชรนะฮะ พอสุ่ม10 ครั้งปุ๊บครั้งแรกเขาจะให้ตัวนี้มานะฮะ เขาจะให้ SR ตัวนี้มานะฮะ
ためではないのか。正義を貫くためではないのか。
เกมนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่
貴公の正義はどこに消えて失せた。
พูดให้จบก่อนไหม เกมนี้นะครับมันจะ ถ้าสุ่ม10 ครั้งปุ๊บมันจะแจกตัวนี้มานะ โคมามูระนะไอ หมานะฮะ พอเล่นไปเรื่อยๆเขาก็จะมีอัพเลเวลต่างๆมีเลเวล อัพคุณภาพอัพคุณภาพอัพดาวอัพ skill อัพโซนการต่อสู้อัพพรสวรรค์นะฮะ แล้วผมก็จะอัพมาเท่านี้แล้วนะฮะ ผมจะอัพเฉพาะ SR นะฮะ SR ก็จะอัพบางส่วนนะครับ นี่นะนี่คือพวก SR นะฮะ ส่วนพวก UR นี้ถ้าเรียกง่ายๆก็คือไอ้พวกตัวที่โหดกว่า SR ครับเป็นตัวที่โหดกว่า SR แล้วเขาก็จะมีดาวอยู่ข้างล่างนะดาวนี่คือความโหดของตัวนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นอุราฮาระเนี่ยข้างล่างเป็น4 ดาวแสดงว่าเป็นตัวโหดนะ นี่นะซันเงสึก็โหดนะฮะ4 ดาว ไอ้ซันเงสือตัวนี้นะครับ ถ้าเรา ซื้อตอนมาไม่ได้เราก็ไปเก็บเศษเอานะ150เศษ ตอนนี้ผมมี42เศษนะฮะ อันนี้ SR เดี๋ยวผมอัพเลเวลมันก่อนฮะเอาไว้ผ่านด่านนี้ได้ โอเคเลเวล23แล้ว ขออัพ skill หน่อย อัพ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง 5ครั้ง ครั้ง 7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง อัพ10ครั้งรวดเลยเบอร์ดีวะ ดาบยังเดี๋ยวอัพแค่ดาบก่อนก็ได้ อัพเลเวล อัพคุณภาพ อัพเลเวล อันนี้ทรัพยากรไม่พอก็ไม่เป็นไร ไปอัพอย่างอื่นต่อ อัพเลเวลอัพสิ่งนี้อัพสิ่งนี้ ตังในเกมนี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะ เพราะว่าตอนนี้ตังเนี่ย ตังผมมีประมาณ800,000แล้ว ตังตอนนี้ผมมี800,000นะฮะ 821,000นะฮะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะมันเขาก็ไม่ได้ระบุไอ้ละเอียดขนาดนั้นนะฮะ เริ่มมาเขาก็จะให้เราไปต่อสู้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมรับสิ่งนี้ก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมเกมนี้ตังหาง่ายเนี่ย ที่ผมได้มาตัง30,000เนี่ย ตังเกมนี้หาง่ายนะฮะ จนพายอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ใครอยากมาเล่นเกมนี้นะครับ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปค้นหาได้ที่ Google Play นะฮะ วิธีการไปหาเกมก็ ประมาณนี้นะฮะ กดไปที่ Play Store พิมพ์ ตัวใหญ่นะฮะ BLECH Bleach เทพ BLECH เทพมรณะนะฮะ นี่นะเขาก็จะขึ้นมาให้ชีวิตชั่วชีวิตนิรันดร์นะให้เรากดไปนะฮะ นี่แล้วเราก็จะเจอเกมนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราดาวน์โหลดมานะครับ เกมนี้ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ใช้ประมาณ ผมขอดูก่อน จริงๆ เกมนี้เราโหลดมาก็ได้ เพราะเกมนี้ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะ ใช้ประมาณ800กว่า MB นะ นี่นะโหลดมาเสร็จปุ๊บมันก็จะให้ขึ้นเล่นเลยนะฮะ เกมนี้ถ้าโหลดมาครั้งแรกเขาก็จะสอนเราก่อนนะฮะ สอนเราวิธีการเล่นก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันนะฮะ เกมนี้จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ เป็นโหมดเนื้อเรื่องที่อ้างอิงมาจากอนิเมะโดยตรงเลยนะฮะเราไม่ต้องไปหาที่ไหนนะฮะในเกมก็มี เนื้อเรื่องมาให้แล้ว จัดการเรื่อง3ตัวแล้ว ชิอยู่ที่ไหนนะ ผมกดคลิกไปเลยนะ ผมจะไม่อ่านเนื้อเรื่องนะ เราสามารถไปกดหาทาง auto ได้หรือกดไปที่ quest หลักข้างๆนะฮะกดไปได้นะ นี่เราก็จะหาทาง auto ให้แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปอ่านมันนะ ถ้าคุณจะอ่านคุณก็ไปโหลดเอาเองนะ ที่มาแล้วนะฮะ การต่อสู้อ่ะ ผมจะกด combo ไปเลย combo ไปเลย combo 6ไปเลย เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยนะฮะ เกมนี้มี auto ด้วยนะฮะ มันสามารถกดเล่นอัตโนมัติได้นะฮะ เหมือนกับเกมวันพันแมนนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะ วิธีการเล่นคล้ายๆกันนะฮะแต่เป็น BLECH เทพมรณะนะ สามารถหยุดชั่วคราวได้นะฮะ นี่เราสามารถหยุดได้ก่อนนะ พอมาขึ้น power แบบนี้ power คือ ulti นะ อัน power คือ ulti ถ้าเราจะกด ulti แต่ละตัวต่างๆเราต้องกดตัวนั้นค้างแล้วเลื่อนขึ้นบนนะ ทีนี้ไปเจอกับบอสกันนะฮะ ทีเนี้ย power กี่ตัวเนี่ย5ตัว กดตัวนี้ขึ้นไปก่อน ulti ตัวนี้นะจะเพิ่มเลือดให้ตัวต่างๆเตรียมไปกับเทนโช เลือดไหล ulti ตัวนี้ต่อ
ならば仕方あるまい。
ulti ตัวนี้ต่อ
今すぐ治療します。
และ ulti ตัวสุดท้าย SSR
なれ、ハイネカ。
จริงๆ ตอนนี้ผมอยากได้ UR มากเลยนะ เพราะ UR เป็นตัวที่เทพกว่า SR โอเคต่อสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมเป็นสายฟรีนะ ไม่ค่อยได้เติมสักเท่าไหร่ เพราะผมเป็นสายฟรี ตอนนี้ผมก็แตกไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็แตกไปแล้วสองตัว ไปครับ นี่ฮะ power มาแล้วตัวหนึ่งนะ ตอนนี้สลบไปแล้วตัวหนึ่งนะ กด power ทั้งสองตัวเลย เราสามารถเล่นความเร็วได้นะ มีเนี่ย x 0.8 นะ แล้วก็จะมีคูณ1คูณ2แล้วก็กลับไป x 0.8 นะฮะ โอเค ฆ่าได้แล้ว โอเคนะ แล้วข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ผมไม่อยากอ่านเนื้อเรื่อง ผมเคยไปอ่านที่อนิเมะโดยตรง นะ โอเค ได้เวลาที่ quest หลักรับของ แล้วมันยังขึ้นจุดสีแดงอีก งงมากเลยนะตอนเนี้ย มันต้องรับตรงไหนอีกอะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มานะฮะ ผมอยากรู้มากเลยจุดแดงๆนี่จุดตรงไหนรู้มันบั๊กนะ เดี๋ยว โอเค เนี่ยอยากรู้มากเลยทำไมมันขึ้นจุดสีแดง หรือว่าเราต้องทำสิ่งนี้หมดก่อนตัวมันจะหายไป ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค